เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีนะคะสำหรับหนุ่มซุงศตาวินกับซ้อการ์ดคู่รักนักสร้างธุรกิจของจริงเลยค่ะ ที่ทั้งคู่เนี่ยเป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์และยูทูบเบอร์ชื่อดัง นอกเหนือจากคอนเทนต์ปังๆแล้วนะคะ คู่นี้เขาก็ยังมีดีกรีเป็นถึง CEO Love Potion แบรนด์สกินแคร์แล้วก็เมคอัพที่กำลังมาแรงบนโลกออนไลน์ค่ะโดยก็มีไอเทมสินค้านะคะที่เป็นที่รู้จักในหมู่มวลบรรดาแฟนคลับ แล้วก็ชาวเน็ตหลายๆอย่างเลย นอกจากนี้นะคะทางด้านของยอดขายสินค้าเนี่ยก็ทะลุเป้าในแต่ละครั้งค่ะทำให้ Love Potion นะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าจับตามองมากๆ ล่าสุดค่ะก็มีการผุดไอเดียใหม่กับการจะทำแบรนด์เครื่องดื่มภายใต้ชื่อของ Love Potion แล้วก็คือมีช่วงที่ซุงซ้อการ์ดนะคะ งานนี้เขาก็มาแจกสินค้าด้วยตัวเอง ให้ทุกคนเนี่ยได้ลองชิมกันค่ะก็มีคลิปจากแฟนๆ นะคะที่ถ่ายมาลงโซเชียล แต่งานนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเสียงแตกกันเลยทีเดียวค่ะ ถึงแบรนด์สินค้าเครื่องดื่มของ Love Potion ในรอบนี้นะคะ อย่างคอมเมนต์ค่ะที่เข้ามาบอกว่าขายบลัชดำเนี่ยคนก็นึกถึงอีกแบรนด์หนึ่งขายน้ำคนก็นึกถึงอีกแบรนด์หนึ่งการ์ดก็ต้องคุยกับทีมงานแล้วนะว่าออก product ยังไงให้คนนึกถึงแบรนด์อื่นได้ขนาดนี้บางก็คอมเมนต์นะคะมองว่า Love Potion ควรสร้างจุดยืนแบรนด์ตัวเองได้แล้ว เห็นสินค้าจริงตั้งแต่เครื่องสำอางยันน้ำดื่ม เหมือนไปเอาของแบรนด์อื่นมาหมดที่ขายได้เป็นเพราะการตลาดกับเด็กประถม บางก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงเดียวกันนะคะว่าทำไมทีม Love เวลาผลิตสินค้าใหม่ๆออกมาแพ็กเกจหรือว่าคอนเซปต์ต้องไปทำให้คนเห็นแล้วรู้สึกว่าไปทับกับแบรนด์ที่เขามีอยู่ด้วยแล้วบางก็เข้ามาคอมเมนต์เลยนะคะว่าที่เห็นทะเลาะกันหนักได้แค่นี้เองหรอ เรามองว่าทีม Love มีหัวคิดที่กว้างและทันสมัย แถมได้เปรียบในหลายๆเรื่องเลยนะ ที่สำคัญคนออกแบบฉลากทำได้แค่นี้รับรองดราม่ามาอีกแน่นอนหรืออย่างคอมเมนต์จากชาวเน็ตรายนี้นะคะที่บอกว่าส่วนตัวจากสายออกแบบนะคะ เราว่าถ้าตีชื่อแบรนด์ Love Potion กับการทำผลิตภัณฑ์แบบขวด น่าจะทำออกมาได้แตกต่างกว่านี้ น่าจะดูเข้ากับคำว่า Love Potion มากกว่านี้ค่ะขณะที่บางส่วนนะคะก็แสดงความคิดเห็นในเชิงที่ว่าอย่าเพิ่งตีกันค่ะ เขาออกล็อตแรกมาเพื่อเก็บข้อมูลการตลาด เดี๋ยวก็ปรับให้ดีขึ้นเอง อย่าไปดราม่าเรื่องแพคเกจจิ้งเลยค่ะ บางทีอาจจ้างโรงงานเดียวกับแบรนด์อื่นผลิตก็ได้ แล้วพวกสีฟ้าหรือรูปทรงขวดอาจจะสีเดียวกับโรงงานนั้นๆมี หรือบางคนก็ให้กำลังใจนะคะว่าเอาใหม่นะคะทีม Love ทำการบ้านให้เยอะกว่านี้แพคเกจจิ้งฟอนต์สีขวด ฝาอะไรแบบนี้เนี่ยทำให้เป็น Love Potion ที่สุด และนี่ก็ถือว่าเป็นความคิดเห็นบางส่วนนะคะจากบรรดาชาวเน็ตและก็แฟนคลับที่ได้เห็นผลิตภัณฑ์สินค้าของ Love Potion ในครั้งนี้ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าปกติเนี่ยทีม Love Potion นะคะเขาก็จะรับฟังความคิดเห็นจากลูกค้าอยู่แล้วในการปรับเปลี่ยนสินค้าให้มันดีขึ้นค่ะ รอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหลายคนเข้ามาคอมเมนต์เสียงแตกนะคะ โดยส่วนใหญ่ที่คนเข้ามาคอมเมนต์กันเลยก็คือเรื่องของ packaging นี่แหละค่ะที่ทำให้เราเนี่ยนึกถึงแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่ทีม Love Potion ก็เอาเป็นว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเรารอฟังจากทางซุงแล้วก็การ์ดออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันว่าจะมีการปรับเปลี่ยน หรือว่าพัฒนาตรงนี้ยังไงต่อไปค่ะ